สวัสดีครับ พบกับช่องน้าเอาอยู่เช่นเคยครับผมสำหรับวันนี้น้าก็จะมีทีเด็ด หนึ่งตัวนะครับ หยิบมาคืนนี้เอาไปลุ้นกันทำกำไรกันนะครับผมก่อนจะไปทีเด็ดคืนนี้น้าขอไปสรุปผลงานของเมื่อคืนนะครับที่น้าให้ไปนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง ครับ เดือนเมษายนนะครับผม คู่แรกครับให้บอลสูงไปนะครับผมคู่นี้จบที่ศูนย์ต่อสองคู่บอลสูงนี่เสียไปนะครับ แล้วก็มาได้ฟูเมเนเซ่นะครับผมจบที่สองประตูต่อศูนย์ ก็คู่นี้ก็วินไปนะครับสำหรับเมื่อคืนนะครับผมสำหรับผลงาน วี ไอ พี ในตัว วี ไอ พี นะครับนะให้สองตัวไปนะครับผมก็ให้เลอันนะครับ เป็นบอลสูงนะครับ จบ หนึ่งศูนย์ ตายไปนะครับผมแล้วก็ปอโต้ครับไม่ทำให้ผิดหวังครับแข่งเวลาตีสองครึ่งนะครับ วี ไอ พี นะครับสถิตินะขึ้นให้นับเดือนนี้นะครับบวกสิบเก้าลบเจ็ดแล้วก็เจ้าสามนะครับผมส่วนกดบอลสดก่อนทีเด็ดนะครับผม ก็เป็นซันต้านะครับฟุตบอลโคลอมเบียนะครับผมจบที่สามประตูต่อศูนย์บอลต่อคู่นี้นะก็วินไปนะครับผม โอเคครับเผื่อใครสนใจอยากมาทำกำไรมาเป็นครอบครัวเดียวกันอยากมาติดตามผลงานนะนะจะทิ้งข้อมูลไว้ด้านล่างนะเผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจอยากลองติดตามผลงานนะนะครับผม โอเคเราไปที่ฟุตบอลกันคืนนี้ครับ เอ่อ อิตาลีนะครับเซเรียอาอิตาลีนะครับระหว่างเอซีมิลานเปิดบ้านรับการมาเยือนของ เลนเซ่นะครับผมทั้งสองทีมครับเคยเจอกันมา ยี่สิบห้า ครั้งนะครับผมเสมอไป สิบเอ็ด เป็นฝั่งเจ้าบ้านที่ทำได้ดีกว่านะเก็บชัยชนะไปได้ สิบสอง ครั้งนะครับผมแล้วก็ฝั่งทีมเยือนก็เก็บชัยชนะไปได้ สอง ครั้งเป็นสถิติเก่านะครับผม ส่วนเลนเซ่นะผมนัดล่าสุดก็แพ้ไป ห้า นัดนะครับเสมอ หนึ่ง นัดมาล่าสุดรวมทุกรายการนะครับผมส่วนเจ้าบ้านนะครับหกนัดล่าสุดเสมอไป สาม ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง ครับก็ช่วงหลังนี้จะเสมอบ่อยนะครับผมเลนเซ่ครับไม่ชนะมา เจ็ด นัดล่าสุดแล้วนะครับรวมทุกรายการนะครับเมื่อเล่นในบ้านเอซีมิลานสถิติเดิมนะครับผมไม่เคยชนะเอซีมิลานเลยนะครับผมเลนเซ่สิบ นัดล่าสุดแพ้เอซีมิลานรวดเลยนะครับผมลีโอครับเป็นคนทำประตูสูงสุดของ เอ ซี นะครับผมโดยยิงไป สิบ ประตูนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างสเตฟนะครับซ่านะครับได้ยิงไป เจ็ด ครั้งนะสำหรับเลนเซ่นะครับผมทีมเยือนนะครับผมโกลเด้นโกสองทีมจะเป็นฝั่งเอซีมิลานทำได้ดีกว่านะครับ ก็รวมสกอร์ยิงไป ห้าสิบสอง ประตู ส่วนทีมเยือนนะครับผมยิงไป ยี่สิบเจ็ด ประตูนะครับผม สำหรับราคาคืนนี้เรามาดูที่ราคาคืนนี้ว่าเปิดมาที่ไหนครับเปิดมาที่สี่ราคานะครับนะมองว่า เอ ซี จะทำได้ดีนะครับเอาเอาคู่นี้ไปทำกำไรได้เลยนะครับผมก็ เอ ซี ต่อไป หนึ่งจุดศูนย์ นะครับผมน้ำก็เต็มเต็มล้นๆนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็พบกับ อี พี ต่อไปเดี๋ยวน้ำมาสรุปให้นะครับสวัสดีครับ